ชื่อเล่นชื่อใหญ่ฮะเรียนอยู่โรงเรียนอาชีวศึกษาเชียงใหม่สาขาคหกรรมอาหารและโภชนาการฮะ
ชื่อเล่นชื่อกีครับ เรียนปวส2วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่คอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ
ชื่อเล่นชื่อขิม เรียนอยู่ราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
ผมชื่อนัทครับเรียนอยู่เทคโนปี 4 ครับ
ชีวิต ตอนที่ยัง ไม่มาเชื่อพระเจ้านี่คือเป็นคน ไง เกเร เที่ยวบ่อย ติดเพื่อนเวลาเพื่อนมีเรื่องนี้ไปกับเพื่อนหมด คือ แล้วหลังจากที่มาเชื่อพระเจ้าก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลงคือเลิกเที่ยวเพื่อนมีเรื่องอะไรก็ไม่ไปอย่างเงี้ยฮะ ก็ คอยอยู่แต่บ้านช่วยพ่อแม่ อย่างเงี้ยฮะ
ชีวิตใหม่หลังจากที่มาเชื่อพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับทั้ง ด้านชีวิตส่วนตัวทั้งแบบอารมณ์ทั้งการเรียนเกรดเฉลี่ยอะไรก็เพิ่มขึ้นครับแบบชีวิตประจำวันก็โอเคขึ้นครับแบบถึงแม้จะมีขัดสนเรื่องเงินอะไรบ้างแต่ก็พระเจ้าก็เลี้ยงดูแบบไม่ให้ขัดสนใดๆเลยครับแบบ ไม่ได้อยู่แบบอดอยากแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าหลายๆอย่างเลยครับ
เข้ามาที่โบสถ์เนาะ พี่ๆที่ในโบสถ์ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีอบอุ่นมาก ก็รู้สึกดี ชีวิตเปลี่ยนไปก็ เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีเวลา ยุ่งยากชีวิตนี่ยุ่งมากแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ ดีขึ้น มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นพระเจ้าจัดสรรเวลาให้ ดูแลทุกๆเรื่อง ทุกๆเวลาค่ะ
การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรื่องของ การเติบโตขึ้นทั้งการที่เราจะไปเจอกับโลกภายนอกนะครับก็คือเราจะสามารถที่จะรับแรงกดดันสามารถที่จะ มองอุปสรรคเป็นเรื่องง่ายมีมุมมองที่บวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณที่พระเจ้านั้นเปลี่ยนทัศนคติของการใช้ชีวิตเปลี่ยนเรื่องราวที่เราได้พบเจอเนี่ยให้มันเป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตนี้ครับ
พระเจ้าครับสำหรับโบสถ์ดีออ แห่งนี้ที่พระเจ้าเตรียมให้คือเป็นโบสถ์ที่ดี ที่มีผู้นำ ที่ดีพี่เลี้ยงแล้วก็กลุ่มในแคร์ ที่ดีและมีพี่น้องที่เป็นกันเองฮะ
ขอบคุณพระเจ้า ที่ได้เข้ามาที่นี่ฮะก็มีความรู้สึกที่รู้สึกว่าเป็นกันเองกับทุกๆคนนะฮะก็คือทุกๆคนนั้น น่ารักมากครับได้รู้จักก็สนิทกันอย่างเร็ว ถ้าเป็นที่อื่นหรือว่าที่แบบเราจะไป รู้จักกับใครสักคนอย่างเงี้ยเราก็คงไม่สนิทกับเขาได้เร็วขนาดนี้แล้วก็ไม่มีใครให้ใจเราขนาดนี้ครับ
อบอุ่นดีครับก็สมาชิกในโบสถ์ก็เป็นพี่เป็นน้องกันดีครับแล้วก็พี่เลี้ยงก็ติดตามแบบลูกแกะได้ดีมากครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับครอบครัว ในฝ่ายพระวิญญาณนี้นะครับขอบคุณครับ
พี่ๆน้องๆที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเชิญชวนให้มารู้จักกับพระเจ้ากันว่าชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีเยอะมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ